ข่าวเศรษฐกิจเที่ยงวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่เรื่องที่หลายคนลุ้นแล้วก็ติดตามกันอยู่นะคะนั่นก็คือภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐนะคะที่จะสิ้นสุดระยะผ่อนผัน เก้าสิบ วัน คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้แล้วค่ะซึ่งไทยก็ได้ยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมต่อสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเชื่อว่ายังไม่จบนะคะแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกค่ะ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวนะคะว่าเมื่อคืนวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาไทยค่ะยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมต่อสหรัฐภายใต้กรอบเวลาที่กำหนดก่อนวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นการปรับปรุงในส่วนที่คิดว่าไทยเนี่ยสามารถทำได้จากการรับฟังความคิดเห็นเมื่อครั้งเดินทางไปพูดคุยกับทางสหรัฐค่ะ
อันนี้มันก็เป็นการแค่แค่ยื่นในส่วนที่ที่มันเป็นเรื่องอัตราภาษีรายการสินค้า แต่จริงๆมันยังมีหลายเรื่องนะครับที่เขากำลังนั่งดูอยู่ที่เราเสนอซื้ออยู่นะครับ เรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับอัตราภาษีนะครับ เขาก็เขาก็ดูอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าเขาจะประกาศมาอย่างไรเนี่ยมันก็แปลว่ายังยังไม่ได้จบอะครับ นะครับ มันก็อาจสามารถจะจะปรับปรุงไปได้เรื่อยๆ
ส่วนเรื่องที่สหรัฐเน้นย้ำเกี่ยวกับสินค้าสวมสิทธิ์นะคะนายพิชัยบอกว่าเป็นหลักการที่ยื่นไปแล้วค่ะซึ่งไทยชวนสหรัฐเนี่ยทำงานร่วมกันก็ต้องรอดูกันว่าสหรัฐเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปก็คือภายในไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ